มันจะเอายังไงเนี่ยมันจะไปต่อยังไงติมจะถอนตกลงถอนได้ไหมชื่อคุณทักษิณหรือยังไง
<laughs> คือผมว่าเราต้องยืนหลักภาพใหญ่แบบนี้ก่อนนะครับสองสามเรื่อง
ครับ
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยเรายืนยันว่ายังไงมีความจำเป็นที่ต้องมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับดังนั้นยังไงเนี่ยก็จำเป็นต้องหาทางออกเพื่อให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเพราะเราก็ยืนยันว่าการบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกแพทองธารเนี่ยมีหลายอย่างที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเป็นต้นนะครับอันนี้คือหลักที่หนึ่ง
ครับ
หลักที่สองเนี่ยเราก็ต้องยืนยันว่าญัตติที่เรายื่นไปเนี่ยไม่ได้เป็นการขออภิปรายไม่ไว้วางใจคุณทักษิณนะครับ
อืม
ผมเห็นว่ามีสังคมบางส่วนที่ยังเข้าใจตรงนี้คลาดเคลื่อนอยู่
ค่ะ
แต่เราเสนอญัตติเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ
เพียงแต่ว่าในข้อความของญัตติที่อธิบายถึงหลักการและเหตุผลรวมถึงข้อกล่าวหาเนี่ยหนึ่งในหลายๆข้อกล่าวหาที่เรากล่าวหาไปเนี่ยมันคือข้อกล่าวหาว่าคุณแพทองธารในฐานะนายกเนี่ย
ครับ
มีการเปิดช่องนะครับให้มีบุคคลภายนอกก็คือคุณทักษิณเนี่ยเข้ามามีอิทธิพล ทางความคิดจนถึงการทำให้คุณแพทองธารในฐานะนายกเนี่ยดำเนินการหรือไม่ดำเนินการบางเรื่องจนเกิดความเสียหายต่อประเทศนะครับดังนั้นต้องขีดเส้นใต้ว่าเราอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารไม่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณทักษิณนะครับชื่อคุณทักษิณแค่เข้ามาในคำประกอบหลักการและเหตุผลของญัตติเฉยๆนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนประการสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องยืนยันแหละครับว่ามันไม่มีความจำเป็นในเชิงข้อกฎหมายใดๆที่เราจะต้องแก้ไข หรือว่าถอดชื่อคุณทักษิณออกจากเนื้อหาในญัตติตามที่ทางประธานสภา ทำหนังสือมานะครับเพราะว่าในมุมหนึ่งเราก็ไม่ได้เห็นว่ารัฐธรรมนูญแล้วก็ข้อบังคับเนี่ยให้อำนาจประธานสภาในการมาล้วงถึงขั้น มาตัดสินว่าเนื้อหาญัตติมีความเหมาะสมหรือไม่หรือควรจะแก้ไขอย่างไร
ครับ
อำนาจประธานสภามีเพียงแค่การตรวจสอบเรื่องของ ข้อบกพร่องนะครับในเชิงของรูปแบบนะครับว่าลายเซ็นครบหรือไม่ลายเซ็นตรงหรือไม่เป็นต้นนะครับยังไม่นับว่าการพูดถึงบุคคลภายนอกไม่ว่าจะในเนื้อหาญัตติหรือในการอภิปรายเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่กฎหมายห้ามนะครับ มันแค่เขียนว่าถ้าคุณพูดถึงบุคคลภายนอกเนี่ยก็ไม่อยากให้เอ่ยถึงหากไม่จำเป็น
ครับ
แล้วถ้าเอ่ยถึงแล้วเกิดความเสียหายคุณก็จะไม่รับการคุ้มครองและบุคคลดังกล่าวก็สามารถที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายกับคุณได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าเราต้องยืนตรงนี้ให้ชัดนะครับเพื่อ จะหาทางออกในการเดินหน้าต่อแล้วทำให้ทุกอย่างเป็นไปตาม หลักกฎหมายที่ควรจะเป็นหากเราปล่อยผ่านเรื่องนี้คือประธานขอให้แก้ไขอะไรแม้เราเห็นว่าขัดกับหลักกฎหมายเราก็แก้ไขตามเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้การทำงานของสภาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตหากในอนาคตประธานสภาไม่ได้ชื่อคุณวันนอร์นายกไม่ได้ชื่อคุณแพทองธารเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าเราไปสร้างบรรทัดฐานให้ประธานสภาในยุคสมัยนั้นเนี่ยสามารถเข้ามา ล้วงลูกถึงขั้นเนื้อหาของญัตติที่ฝ่ายค้านเสนอเข้าไปได้เลยครับ
เอ๊ะมันไม่มีกฎหมายให้อำนาจประธานสภา ขอให้แก้เนื้อหาในญัตติใช่ไหมมันมีแค่ทางเทคนิคไอ้ชื่อครบหรือเปล่า
คือผมอ่านให้
รูปแบบเป็นยังไง
คือผมอ่านให้คุณเสถียรฟังก็ได้ครับ
ครับ
คือถ้าเป็นในรัฐธรรมนูญเนี่ยความจริงไม่มีการพูดถึงอำนาจของประธานสภาในเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของมาตรา 151 เนี่ยก็จะพูดถึงสิทธิ์ของสมาชิก
ครับ
ในการสามารถเสนออภิปรายไม่ไว้วางใจได้ซึ่งในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีการเขียนนะครับว่าเสนอไปแล้วให้ประธานมีหน้าที่ในการมาตรวจสอบความเหมาะสมของญัตติ ถ้าจะหากรณีเทียบเคียงเนี่ยเราลองไปเทียบเคียงกับรัฐธรรมนูญมาตรา 236 ก็ได้
ครับ
ซึ่งเป็นกรณีที่โด่งดังขึ้นมาหลังจากมีคลิปหลุดก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีประชาชน 20,000 รายชื่อยื่นเรื่องเพื่อร้องกรรมการปปชเนี่ยอันนี้รัฐธรรมนูญมาตรา 236 เขียนชัดว่าต้องให้ประธานสภาเนี่ยมาพิจารณาก่อนว่าสมควรหรือไม่ถ้าเห็นว่ามันเรื่องมันมีมูลนะครับถึงส่งต่อไปให้ทางคณะกรรมการไต่สวนอิสระของศาลฎีกาเนี่ยดำเนินการต่อนะครับดังนั้นจะเห็นว่ามันเขียนต่างกันอย่างชัดเจน
อ๋อ
นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูข้อบังคับเนี่ยซึ่งเป็นข้อบังคับที่ทางประธานสภาอ้างถึงในหนังสือที่ส่งมาที่ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยข้อ 176 เนี่ยเขียนไว้แบบนี้นะครับ เมื่อประธานสภาได้รับญัตติแล้วให้ทำการตรวจสอบหากมีข้อบกพร่อง ให้ประธานสภาแจ้งผู้เสนอทราบภายใน7วันนับแต่วันที่ได้รับญัตติ สาระสำคัญ2อย่างอย่างแรกคือให้ตรวจสอบแล้วหากมีข้อบกพร่องให้แจ้งกลับมาดังนั้นเนี่ยมันต้องถามว่าคำว่าข้อบกพร่อง เราจะตีความว่าอย่างไร ในมุมมองของผมและพรรคประชาชนเนี่ยเรามองว่ามันไม่สามารถตีความไปกว้างขวางถึงขั้นมาตัดสินเรื่องความเหมาะสมของญัตติได้นะครับ มันควรจะหมายถึงแค่เรื่องของรูปแบบนะครับว่าโอเคมีการ ลงชื่อครบตามเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดหรือไม่เป็นต้นนะครับแล้วสาระสำคัญที่2ก็คือเนี่ยครับหากมีข้อบกพร่องให้แจ้งผู้เสนอทราบภายใน7วันนับแต่วันที่รับญัตติ
ครับ
นั่นหมายความว่าอำนาจที่คุณมีเนี่ยในการ แจ้งให้แก้ไขข้อบกพร่องเนี่ยก็มีอยู่แค่7วัน ถ้าเลย7วันไปแล้วก็ถือว่าไม่มีอำนาจ นั้นอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าถ้าเราไปดูลายลักษณ์อักษรเนี่ยหนังสือที่
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านยื่นญัตติแล้วทางสภา มีการรับเนี่ยคือวันที่27กุมภาพันธ์แต่หนังสือที่ประธานสภาแจ้งกลับมาหาผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยวันที่เป็นวันที่7มีนาคม
ค่ะ
ซึ่งผมนับแล้วนับอีกยังไงก็เกิน7วันครับ
ครับถ้าท่านประธานสภาไม่ถอยทางพรรคประชาชนได้เตรียมแนวทางเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
อืม
คือก็ต้องถามเหตุผลว่าเหตุใดถึงไม่ถอยนะครับเพราะว่าเรายืนยันว่าสิ่งที่ประธานทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีกฎหมายรองรับ ดังนั้นคำถามคือว่าตกลงประธานสภาจะดำเนินการในลักษณะที่ทำให้ตัวเองสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำการที่ไม่มีกฎหมายรองรับใช่หรือไม่
อืม
ครับดังนั้นผมว่าคำถามนี้ต้องถามกลับไปที่ทาง
คือเขาอาจจะ ครับ
ท่านประธานก่อน
เขาอาจจะตีความว่าไอ้คำว่าแก้ไขข้อบกพร่องมันหมายถึง ถ้ามีชื่อบุคคลอื่นแล้วกลัวว่าสภาก็จะวุ่นวายไปพาดพิงคนนั้นคนนี้อยู่ในอำนาจประธานถ้าตีความอย่างนี้ได้ไหม
คือผมก็จะไม่เห็นไปในทิศทางนั้นนะครับเพราะว่า ถ้าจะพูดถึง ข้อบังคับที่เกี่ยวกับการดำเนินการ ในการกล่าวถึงบุคคลภายนอกมันมีข้ออื่นที่มันรองรับอยู่แล้วอย่างที่บอกคือไม่ได้ห้ามหรือพูดถึงบุคคลภายนอกนะครับ
ครับ
แค่บอกว่าพูดถึงได้หากมีความจำเป็นอันนี้คือข้อ
อ่า
69 ของข้อบังคับ
ครับ
นะครับและความจริงเนี่ยทั้งในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับก็มีการเขียนเงื่อนไขเยอะไปหมดนะครับว่าถ้าพูดถึงบุคคลภายนอก คุณจะไม่รับการคุ้มครองหากมีการถ่ายทอดสดออกไปแล้วก็มีมาตรการที่เขียนไว้ด้วยว่าถ้ามีการกล่าวถึงบุคคลภายนอกเนี่ยบุคคลภายนอกก็มีสิทธิ์ในการทำเรื่องมาขอให้ประธานสภาเนี่ยอำนวยความสะดวกในการชี้แจง
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย พอมันเราไปอ่านข้อกฎหมายแบบนี้มันก็ชัดว่ามันมี ขั้นตอนรองรับอยู่แล้วว่าถ้ามีการกล่าวถึงบุคคลภายนอกเนี่ยทำได้ภายใต้เงื่อนไขใดทำไม่ได้ภายใต้เงื่อนไขใดแล้วมีมาตรการใดๆรองรับดังนั้นเนี่ยผมไม่คิดว่าเราสามารถไปตีความคำว่าข้อบกพร่องที่ไปขยายขอบเขตให้ไปครอบคลุมถึงเรื่องมาตรการดังกล่าวได้คือมันมีมาตรการเฉพาะสำหรับมันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ากลับมาที่ข้อกฎหมายแล้วครับแล้ว7วันนี้นับกันยังไงครับ เรายื่นวันที่7ได้
ใน
ค่ะ
รับหนังสือแจ้งกลับมาวันที่7มีนาเนี่ยผมนับยังไงก็เกิน7วันครับ
เอ๊ะเหมือนท่านบอกว่าได้คุยด้วยวาจาไหมนอกรอบอะไรยังไงมีไหมก่อนจะวันที่7อ่ะ
อืม
วันที่6ไหม
ก็เข้าใจว่ามีการให้ข้อมูลไปนะครับซึ่งก็เข้าใจว่าทางผู้นำฝ่ายค้านก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันมีการหารือไม่เป็นทางการด้วยวาจากันอยู่นะครับ
เอออันนี้ถือว่าใน7 วันหรือยังอ่ะที่ท่านได้แจ้งไว้ว่าเฮ้ยมันมีปัญหานะ
ก็ ต้องไปตีความต่อว่าตกลงเราจะ ยึด ว่าการแจ้งด้วยวาจานี่คือการแจ้งทางการแล้วใช่หรือไม่ นะครับ
อืม
คือถ้าผมคิดแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างเห็นรูปธรรมเลยครับ เวลา ร่างกฎหมายอะไรผ่านวาระหนึ่งนะเอาแค่ของสภาก็ได้ครับก็จะมีการกำหนดไว้ใช่ไหมครับว่าต้องแปรญัตติภายในกี่วัน ซึ่งแปรญัตติคืออะไรก็คือว่าเราอาจจะบอกว่ามาตรานี้เราอยากจะปรับ ถ้อยคำนิดนึง โดยหลักเนี่ยถ้าบอกว่าแปรญัตติภายใน7วันเนี่ยผมก็ต้องจัดทำเป็นเอกสารว่าผมจะแก้ข้อความนั้นยังไงแล้วก็ส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องของสภาภายใน7วัน
ครับ
ถ้าผมบอกว่าผมเดินไปบอกเจ้าหน้าที่แล้วว่าผมอยากจะแก้ข้อความแบบนี้แต่เดี๋ยวผมส่งหนังสือตามไปเลยกรอบเวลาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
ว่าทางสภาจะรับคำแปรญัตติของผมหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาตีความนะครับว่าเวลาเราพูดถึงการแจ้งเนี่ยหรือว่าการกระทำการใดๆภายในกี่วันเนี่ยมันการทำด้วยวาจามันนับว่าเพียงพอแล้วหรือไม่
อืม
ทีนี้ถ้าสุดทางเนี่ยมันดันกันไปจนถึงว่าท่านประธานท่านไม่บรรจุญัตตินี้อย่างเงี้ยค่ะทางมันจะไม่เกิดผลเสียกับพรรคประชาชนหรือว่าทางฝ่ายค้านมากกว่าเหรอคะ
คืออย่างที่ผมเรียนครับกลับมาประโยคแรกที่ผมพูดตอนต้นรายการก็คือว่าเป้าหมายเนี่ยยังไงเราต้องทำให้
ให้ได้อภิปราย
สามารถเดินหน้าไปสู่การไม่ไว้วางใจได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าณเวลานี้ก็ต้องยืนยันว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ควรจะมีความจำเป็นใดๆที่ต้องมาปรับปรุงแก้ไขหากเรายึดข้อกฎหมาย แต่ความจริงนะครับผมคิดถึงอีกทางออกหนึ่งนะครับ ความจริงบุคคลภายนอกที่ถูก ที่เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ณเวลานี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไม่ได้อยู่ใน ความสนใจของสื่อสาธารณะอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นหากสมมุติว่า บุคคลดังกล่าวเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้ติดใจนะครับที่จะมีการอภิปรายถึงเนี่ยทุกอย่างก็อาจจะจบนะครับ
อ๋อ อ๋อเรียกให้คุณทักษิณมาพูดเลย
อ๋อ
ใช่ไหมบอกยอมให้ อภิปรายผมไปเถอะ
ก็ลองถามดูก็ได้ครับ
อืม
แต่ยังไงยังมีคิดแนวคิดไหมว่าอาจยังไงสุดท้ายก็อาจจะต้องตัดไปแล้วไปเรียกท่านในนามอื่นเอา
อย่างที่บอกครับณเวลานี้เรายืนยันว่าไม่ได้มี
หลักการใช่ไหม
หลักการรองรับแล้วก็คือต้องบอกว่าการตัดสินใจของเราและการให้เหตุผลของเราเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแค่เหตุการณ์นี้แต่มันจะเป็นการสร้างมาตรฐานไปอีกในอนาคตนะครับแล้วก็ผมต้องย้ำเนาะว่าเราไม่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณทักษิณครับ
ครับ
เราอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารเพียงแต่ว่ามันแค่มีชื่อคุณทักษิณปรากฏเข้ามาในตัวเหตุผลประกอบคำอธิบายเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ ไม่ได้เห็นถึงความจำเป็นคือถ้าคิดในมุมกลับครับคือถ้าบอกว่ากลัวว่าการพูดถึงชื่อคุณทักษิณจะนำไปสู่ความวุ่นวายก็เลยมา
ครับ
ดำเนินการแบบนี้เนี่ย
ครับ
ผมถามว่าถ้าผมเปลี่ยนจากคำว่าคุณทักษิณเป็นคำว่า บิดาท่านนายกเนี่ย มันจะต่าง จากเดิมหรือไม่นะครับมันก็ไม่ได้เป็นมันก็สามารถอภิปรายถึงประเด็นนี้ได้
อืม
อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าณเวลานี้มันคือการยืนยันหลักการที่ควรจะเป็นครับ
คือหลักของฝ่ายท่านประธานเนี่ยอาจอันนี้ที่ผมเข้าใจนะคือว่าเขาไม่มีสิทธิ์ได้ชี้แจงอ่ะ แล้วมันไม่แฟร์ต่อคนที่อยู่ข้างนอกแล้วเวลาอภิปรายกันเขาก็ไม่ได้สามารถมาตอบโต้อะไรได้อ่ะ อันนี้พื้นฐานนะ
ครับก็ต้องครับ ก็รับฟังแล้วก็ต้องกลับมาหลักการครับว่าประเด็นที่หนึ่งเราไม่ได้อภิปรายคุณทักษิณเราอภิปรายคุณแพทองธาร
ครับ
ซึ่งทุกข้อกล่าวหาคุณแพทองธารคุณแพทองธารมีสิทธิชี้แจงอยู่แล้วนะครับอันนี้ประการที่หนึ่ง
ครับ
ประการที่สองคือหากมันมีบางประเด็นในการอภิปรายคุณแพทองธารที่ไปพาดพิงบุคคลภายนอก นะครับอย่างที่บอกครับว่าก็มีข้อบังคับรองรับอยู่แล้วว่า พาดพิงได้เฉพาะที่จำเป็นแล้วหากพาดพิงแล้วเจ้าตัวต้องการชี้แจงก็มีมาตราในรัฐธรรมนูญหรือในข้อบังคับที่เขียนไว้อยู่แล้วว่าประธานสภาต้องอำนวยความสะดวกให้คนนอกชี้แจงอย่างไรยังไม่นับว่า ผู้อภิปรายก็จะไม่รับสิทธิคุ้มครองดังนั้นผู้ที่ถูกพาดพิงหากเกิดความเสียหายก็สามารถดำเนินคดีทางกฎหมายได้
อืม
หมายถึงคุณทักษิณขอเข้ามาสภาเพื่อมาตอบได้เหรอ
แล้วถ้าพูดกันตรงๆบุคคลภายนอก ที่เราพูดถึงนี้เนี่ย คือพูดตรงๆบุคคลภายนอกที่เราพูดถึงนี้ก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีช่องทางในการชี้แจงนะครับผมมั่นใจ
ครับครับ
ครับ แต่ว่าในครับ
แต่ว่าต้องกลับมาที่สาระหลักว่าเราไม่ได้ตั้งธงเพื่อจะไปอภิปรายคุณทักษิณนะครับ
ครับ
เราอภิปรายคุณนายกซึ่งนายกสามารถชี้แจงทุกประเด็นได้อยู่แล้วเพียงแต่ข้อกล่าวหาบางอย่างอาจจะมีการ ไปพูดถึงหรือว่าไปเชื่อมโยงกับบุคคลภายนอกบ้าง
อืม
ได้คุยเพดานกันไหมฮะว่าในฐานะพรรคแกนนำฝ่ายค้านนะครับคือเรื่องนี้ จะจบได้แล้ว การซักฟอกจะต้องเกิดขึ้นภายในสมัยประชุมนี้
ก็กลับมาต้นเรื่องครับหลักการที่เรายึดหนึ่งนะครับคือยังไงต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นในสมัยประชุมนี้
อืม
เราเห็นถึงความจำเป็นตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อืม
สองก็คือว่าเรายืนยันว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจของเราเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธาร
ครับ
ค่ะ
นะครับญัตติที่ยื่นไปก็เป็นเช่นนั้น
จะ
สามคือเรายืนยันว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ประธานสภาดำเนินการอยู่เพื่อขอเราแก้ไขข้อความบางส่วนในเนื้อหาของญัตติเนี่ย ไม่ได้มีความจำเป็นทางกฎหมายที่เราต้องดำเนินการตาม
ครับ
นะครับดังนั้นผมคิดว่าเรายึด3หลักนี้เป็นตัวตั้งนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะนำไปสู่ทางออกได้ครับ
ครับจะไม่มีแบบที่คนของพรรคพลังประชารัฐเขาเคยตั้งข้อสังเกตไว้นะฮะว่าทางพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
รู้กันไหมหลังบ้าน
ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการ กระทำการหรือว่าการตกลงอะไรที่เป็นเช่นนั้นเลยนะครับและยืนยันว่าจำเป็นที่ต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นภายในรัฐบาลภายในสมัยประชุมนี้
ครับ
อ่ะ